ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนกรกฎาคม เดือนที่ดาวทั้งสามดวงย้ายมาทับลัคนาราศีกรกฎ พุธเนี่ยย้ายก่อนเลยย้ายตั้งแต่ไปปลายมิถุนายนแล้ว นะครับถัดจากนั้นก็ นะจะเป็นดาวศุกร์ก็คือวันที่เก้ากรกฎาคม แล้วก็ดาวอาทิตย์สิบหกกรกฎาคมเนี่ยทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยย้ายมาทับลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ที่มาทับลัคนานั้นไปได้ตำแหน่งพิเศษที่เขาเรียกว่าราชาโชค อยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำ ศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำนะ แล้วก็ดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดวงที่เป็นตำแหน่งพิเศษเขาเรียกมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่มาร่วมอยู่กับดาวศุกร์แต่นัยสำคัญของดาวอาทิตย์นั้น นะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรก็ว่ามีความโดดเด่นแล้วแล้วก็มาจากเรือนการเงินด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎชะตาจะกลับมาสะพัดในเรื่องของการเงินอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ หาได้มาก็มีรายจ่ายรออยู่ ตลอดเวลา ก็เดือนกรกฎาคมกลางๆเดือนไปแล้วการเงินน่าจะสะพัดขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศี กรกฎนะครับคุณน่าจะแฮปปี้ในเรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน หนึ่งถึงห้า นะครับช่วงนั้น มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะ นะครับก็จุกจิกใจอยู่บ้าง นะหรือ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ คนเคยคุยคนเคยคบอาจจะพยายามติดต่อกลับมา ไม่ว่าคุณจะอยากคุยหรือไม่อยากคุยนะครับไอ้เนี่ย หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ เนี่ยจะพยายามติดต่อกลับมา สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าช่วงนั้นก็ยังสับสนจิตใจอยู่เอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ย เป็นครึ่งเดือนแรกที่ชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างที่จะจุกจิกใจในเรื่องความรักนะ ไม่ว่ากับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเคยรู้จักคบหาหรือแม้แต่เป็น คนเคยคุยหาเหวอะไรก็ไม่รู้ล่ะเออนั่นแหละนะฮะครึ่งเดือนแรกเลย จะมีเรื่องความรักเข้ามาทำให้จุกจิกใจแน่ๆนะครับหรือถ้าจะคบใครก็ต้องคบแบบไม่ค่อยเปิดเผย คบแบบเอ่อโลโปรไฟล์นะถึงจะไปได้นะ แล้วก็พอมาวันที่สิบหกจนถึงยี่สิบช่วงนั้น happy ขึ้น การเงินการทองก็จะดีขึ้นอีก มีข่าวดีเรื่องเงิน มีโชคดีในเรื่องของการเงิน เงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พอยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าช่วงนั้นต้องทุ่มเทหนักมากในเรื่องของงาน จะไปเออเลอะเตอไปใส่ใจกับสิ่งรอบข้างอย่างอื่นมากเกินไปเนี่ย ทำให้งาน ไม่เสร็จเนี่ยต้องระวังนะเพราะต้องทุ่มเทเยอะมากในช่วงยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าบอกเลยงานเพียบ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นงานมีความสำเร็จดีมาก ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานอยู่น่าจะมีข่าวดีเข้ามา ใครที่ทำโปรเจกต์อยู่น่าจะมีอะไรที่ทำให้มันก้าวหน้าคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี ใครที่ติดต่องานรอปิดจ็อบลูกค้ารอลูกค้าตัดสินใจอะไรก็ตามเถอะน่าจะตัดสินใจได้ในทางที่ดีในช่วงประมาณปลายเดือน ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของคุณจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ใครที่คิดจะซื้อรถซื้อราซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์คอนโดหาเหวอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของ สังคมแวดล้อมคุณก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จะเป็นเดือนที่คุณมีชื่อเสียง อาจจะเป็นในงานของคุณหรือสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่มีความเป็นไปได้เท่านั้นแหละเนี่ยคือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ ทีนี้ดาวพฤหัสกับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภนั้น ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคหรือว่าลาภลอยด้วยลาภจากการเสี่ยงโชคด้วย นะครับใครที่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคเนี่ยกรกฎมีโอกาสจะมีโชคหรือลาภลอยส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่ทำงานติดต่อทางไกลหรือต่างประเทศ น่าจะมีข่าวดีเรื่องออเดอร์หรือการได้ปิดจ็อบต่างๆอะไรต่างๆมีความเป็นไปได้เท่านั้นแหละ นะก็ดาวมันเดินในทางที่ดีอะนะครับ บอกชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ก่อนนะในเรื่องของความรักนะฮะก่อนที่จะพยากรณ์จบของชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว พยายามมั่นคงกับครอบครัวนะครับมันเป็นช่วงที่ดาวศุกร์กับดาวพุธทับลัคนาของคุณอยู่ พยายามเอ่อเอาใจไปใส่ไว้ในครอบครัวนะอย่าไขว้เขวนะครับเพราะมันจะมีคนมาชอบมาถูกใจสุขทับรักเนี่ยแม่งมักจะนำความรักเข้ามาด้วยนะ ส่วนคนที่ยังโสดก็ไม่เป็นไรมีโอกาสที่จะมีใครมาชอบพอทั้งคนเคยคุยเก่า คุยใหม่อะไรก็ไม่รู้พอไม้แม่ไม้อะไรก็จะมีมาชอบพอกันแหละนัวๆกันอยู่นั่นแหละไปสังเกตดูให้ดีเหอะชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ซินแสหมิงขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคม